ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ผมมีเมนูเมืองๆมานำเสนอครับวันนี้อร่อยแน่นอนยำหน่อไม้ใส่น้ำปูแล้วก็กินกับบะลิกไม้เผานะครับ หรือว่าเพกานะครับ เอาเผาจน ลักเผาแล้วก็เอาไปทำให้มันเย็นแล้วเราก็มาหั่นเป็นชิ้นๆเอาน้ำปลาราดนิดนึงกินกับยำหน่อไม้ ยำหน่อไม้ใส่ใบขิงนะสุดยอดครับ กินกับของฝากที่ว่า FC มันส่งมาให้จากกระบี่โดยทอดกินนะครับเดี๋ยวรอโรงเรียนไปแกะนอนแล้วก็เอานี่ไปเผาแป๊บนึงนะครับ วิธีเผา เพกาหรือบริกไหม้นะครับจะแก้ในฟาเรสนี่แหละใจเนี่ยเผาไปเลยครับ เผาจนมันดำพอมันดำเสร็จเอาไปใส่ถุงพลาสติกไว้ทิ้งให้ไว้สัก10 นาที5 นาทีนะครับ เพื่อให้มันนุ่มนะครับ นี่ครับ ต้องรอมันดำเลยครับ ครับโอ้นี่ครับ เผาจนมันดำแบบนี้ไปเลยนี่นะครับ เผาไปเลยแล้วก็ พอมันดำทั่วแล้วก็เอาไปใส่ถุงพลาสติกเก็บไว้ครับบ่ฮื้ออากาศเข้ามันจะได้นุ่มนะครับ เดี๋ยวโรงเรียนปลาไปเก็บเดี๋ยวไปดูหนอนี่ครับ ครับโอ้ย หน่อไม้สดๆนะครับยำหน่อไม้สดๆเลย เดี๋ยวเขาจะซ่อม พอเขาแกะเปลือกออกเสร็จเขาก็ใช้มีด ปอก คอด้านหลังเนี่ยออกแล้วก็จะซ่อมซับๆมันเป็นเส้นนะครับยำใส่ใบขิงใส่น้ำปูแล้วก็วันนี้มีบะแตงด้วยครับยำซ่าบะแตงใส่น้ำปูพร้อมเนาะกินข้าวง่ายวันนี้ครับ เดี๋ยวโรงเรียนขอไปเก็บผักแป๊บนึงครับ ครับผม พอเก็บผักเก็บอย่างมาก็เอาพริกมาคั่วนะครับใส่พริกหอมแดงเยอะๆกระเทียมนะครับ คั่วไฟให้มันสุกพอดี ถ้าเราบ่มีถ้าเรามีเตาถ่านเราก็ย่างกันนะครับ แต่ว่าโรงเรียนจะใช้วิธีคั่วครับวันนี้ครับ นี่ครับคั่วพริกกระเทียมให้มันหอมเลยนะครับ ใส่กระเทียมเยอะๆใส่หอมแดงเยอะๆครับหวานดี นะครับคั่วไปเรื่อยๆครับ ครับผมนี่ครับได้มานะครับพริกคั่วจนแห้งนะครับ แล้วก็ หน่อไม้สดๆคุณได้จะทราบมาแต่งตัวนะครับ แล้วก็ผักที่ใส่ก็มีผักไผ่ ใบขิงแล้วก็ ใบแมงลักนะครับอร่อย มันจะเข้าดีกับการ ยำหน่อไม้นะครับ แต่ว่าขาดไม่ได้เลยที่มีใบขิงนี่ครับยำหน่อไม้สดๆนะครับเดี๋ยวเรียนจะใจซ่อมฉีดเฉือนเฉือนให้ดูนะครับ แล้วก็อาจจะเอาของมาถอดของฝากจากกระเมืองกระบี่นะครับ ครับ เวลานี้ก็ต้องใช้ ซ่อมเนี่ยเฉือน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  เคยมีหลายคลิปมาดูแล้วแหละแต่ว่าผมเคยกินครับ ปีนี้มันกินโป่งปีโป่งเดือนกินกับ ก็ท่องว่าอย่างครับบะลิกไหมครับหรือเพกา ทางเหนือเนี่ยมีราคามากนะแต่ทางภาคกลางนี่ ผมไปแถวพิจิตรแถวพิษณุโลกอะเยอะมากเลยคนมากินกัน <laughs> เต็มต้นไม้เลยครับ มาถึงเชียงรายนี่กับฟัก30-40 บาท ใจซ่อมซ่อมซ่อมไปนะครับเฉิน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 นู่นเป็นเส้นเส้น ยิ่งหน่อไม้สดนี่ยิ่งอร่อยครับ หวานดี กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆโอ้ใช่เลย เชิญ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 ไป คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนเปิ้นใช้ขนเม่นนะขนเม่นในการเฉือนพวกนี้ครับ ลุงเด่นใช้เวลาเฉือนในแป๊บนึงครับเดี๋ยวจะให้ดูนอก ครับนี่ครับ เฉือนจนมันได้แล้วก็เดี๋ยวบีบน้ำออกนิดนึงเพราะว่าน้ำในนอนนี่มันจะเยอะ ครับ แค่นี้นะครับเดี๋ยวก็เอาไปตำได้เลยยำหนอได้เลยยำทางเหนือนี่คือยำคือออกเสียงว่ายำ ครับเพื่อพี่เพื่อนพี่ๆที่ไว้ไม่ได้เป็นคนเหนือ <laughs> อยากเห็นวิธีทำครับนี่อ่ะโรงเรียนก็จะไปโขลกพริกให้ดูเลยครับนี่ครับเวลานี่ก็เขาบีบน้ำออกหน่อย ปั้น ปั้นให้เป็นก้อนแล้วบีบน้ำออกอันน้ำมันจะเยอะเวลาเอาไปยำนี่ มันจะเละเกินไป นะครับแต่บ่ได้บีบเอาจนหมดนะครับมีพอประมาณ ใส่แก่นไปด้วยเลย ครับ ครับเอามาวางให้เลย ชุบ วางกับผักตรงนี้นะครับ จะพร้อมจัดการเลยครับเอา ครกมา พริกกระเทียม ที่เอาคั่วที่ครับใส่ไป ครึ่งหนึ่งเพราะว่าหน่อยนึงเดือนจะเอาใช้ ส้าบ่าแต๋ง ครับ เผ็ดๆหน่อยเนาะ ตามเลยครับ พยายามใช้พริกที่มันสีแดงมันจะได้ตัดกับ สีเหลืองของนอสีจะได้ออกมางาม แล้วก็ไฮไลท์ของงาน น้ำปู น้ำปูนี่ต้องใช้แบบของที่ชาวบ้านมันมาขายจริงๆนะครับเพราะว่าในตลาดอ่ะ มันเป็นน้ำปูปลอม <laughs> มันเคยออกข่าวมันเป็นน้ำปูปลอมนะครับ เลย อ๋อน้ำปูนี่คือเอาปูน้านะมาตำตำตำแล้วก็เอาจนน้ำปูออกมาแล้วใส่หม้อกระทะ เคี่ยวเคี่ยวจนมันออกมาเป็นแบบนี้ครับ คือน้ำปู ใส่ไป เอาหน่อไม้เขาที่เตรียมไว้ใส่ไปเลย เดี๋ยวก็ซอยพริกซอยใบขิง นี่ใส่นี่ก็มาโฟกัสตรงนี้หน่อย นะครับช้าๆหน่อยนะ หน่อไม้สดเจอน้ำปู โอเคครับสุดยอดเลย เติม ผงชูรสกับน้ำปลาลงไปนิดนึง พอดี ครึ่งช้อนชา น้ำปลาอย่าไปใส่เยอะเพราะน้ำปูมันเค็มหน่อยๆ ใส่พอนิดหน่อย เดี๋ยวผมก็ไปเอามีดมาซอย ใบขิงใส่เยอะๆอร่อยนะครับใบขิง ผักไผ่ให้น้อยแล้วก็ ใบแมงลักเดือดซอยใส่ด้วยกัน แล้วก็เอาสุดท้ายมาเอาใบนี้แต่งจานครับ รอติดตามนะครับ ครับได้ใบขิงมาก็ซอยใส่เลย ฟังเสียงนี่ชุบๆนะครับ ใบขิงนี่ก็น่าจะแก้ท้องอืดเนาะสำหรับเอาใส่ยำหน่อเนี่ยนะ แล้วก็คือความหอมครับ เป็นเมนูที่ว่า ใจใบขิงนี่มีเมนูเดียวนะครับ ถ้ามีแคบหมูมีจิ้นทอดหรือมีจิ้นปิ้งกันบ่อยเน็ตครับ เดี๋ยวผมจะทอดปลาแห้งหรือว่าทอดของฝากไม่รู้ว่าเป็นอย่างจำไม่ได้นะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ จุ๊บ ข้าวเหนียวร้อนๆนะ นี่ครับ แต่งด้วยใบ นี่หน่อย ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู โอ้โห ครับ พร้อมเสิร์ฟเลยเดี๋ยวก็ไปเอาบริกไม้ที่เตรียมไว้ ก็พออ่ะ เอาบริกไม้ที่เตรียมไว้ล้างน้ำแล้วก็เอามาหั่นขึ้นเหลืองเอาน้ำปลาโรยเอาผงชูรสสักนิดนึงกินกับ ยำหน่อใส่น้ำปูสุดยอดนะครับเวลาบะแตงที่ว่าซ่าบะแตงนะครับเนี่ย เดี๋ยวดูซ่าบะแตง ซ่าบะแตงคนทางเหนือมันก็จะใส่น้ำปูเหมือนกัน ครับใส่แตงกวาสดๆเลยผ่าครึ่ง แล้วก็ใจจ้อนเนี่ยขูด เอาเม็ดเอาเหยื่อมันออกมาครับ แล้วก็ตำพริกพวกนี้ใส่ มันเป็นเมนูง่ายๆมาก แต่ถ้าจะให้อร่อยต้องกินกับหมูสามชั้นปิ้ง หรือว่ากินกับพวก จิ้นปิ้งจิ้นย่างนะครับอุ้ยกระเด็น ขูดออกมาเลย ใส่น้ำปูแต้ๆนี่มันหอม เมนูนี้ต้องไปกินอยู่ตรงอยู่ให้นะกินเป็นตอนนั้นจะเนี้ยครับ หิวเข้าไปทำงานมาเหนื่อยๆนะ ขูด แค่นี้พอละผมกินคนเดียว พริกใส่ต่อ ใส่ในน้ำปูเลยครับว่าเป็นยัง พริก ทำง่ายๆเลย บ่อยากไปใส่เผ็ดเพราะว่าแตงนี่มันจะเผ็ดมากนะมันบอกค่อยชอบ ความเผ็ดครับ ใส่ลงไป โคกเดิมน้ำปูลงไป น้ำลายมันไหลละจุ๊บ เหมือนกับจะไม่มีรสชาติไม่อะไรแต่ว่า เขากินกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษมันก็อร่อยไปแหมแบบครับ แต่ยังว่าเวลากินเนี่ยมันต้องมีกับ จิ้นปิ้งจิ้นทอดเนี่ยมันจะอร่อย เติมผงชูรสไปนิดนึง ครึ่งช้อนชา เติมน้ำปลาไป อันนี้เปิดใส่ใบขิงเหมือนกันนะเนาะ จำมาได้ว่าใส่ด้วยน่าจะใส่ใบขิงแหละใส่นิด ใส่ใบขิงใส่ผักไผ่นะครับ ผมชอบกินผักใส่หมดไปหมดเลย ครับ แค่นี้เดี๋ยวเทให้ดู หนาวมาแล้วนี่ครับ ส้าบ่าแตง เนี่ยเนาะมันจะไปกินกับน้ำปูส้าบ่าแตงครับ แค่นี้กับเป็นอันเสร็จไปดีเดี๋ยวผมเดินกลับไปเอาไปทอดปลาทอดจะมากินตัวเนี่ยครับ อร่อยแน่นอน ครับผมพร้อมเสิร์ฟนะครับ ยำหน่อไม้ใส่น้ำปูส้าบ่าแตงนะครับแล้วก็ทอดปลาหมึก แล้วปลาอย่างมั่วโรงเรียนหมูจักครับนี่ครับปลาหมึกกับปลาเส้นที่ฝากมาจาก กระบี่นะครับ ไฮไลท์ของงานอีกอย่างหนึ่งคือ บลิกไหม้เผาเนี่ยเผาแล้วเอาไปใส่ถุงพลาสติกไว้ให้มันนุ่มแล้วไปล้างให้สะอาดครับเติมน้ำปลานิดนึงนะครับเนี่ยพร้อมชิมเลยครับ แล้วก็มีของฝากน้ำอย่างนี้ น้ำพริกต้มยำกุ้งเอากินข้าวด้วยกันเลยครับ ครับผมมาถึงเวลาชิมนะครับ โอ้ปลาหมึก เอาส้าบ่าแตงครับ ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู กูครับอันนี้จะเข้ากันดีมากเลย เป็นห้องว่า บลิกไหมครับแจ่น้ำปลานิดนึงโอ้โห พร้อมชิมเลยครับกินข้าวด้วยกันเลยเนอะมา ก่อนอื่นเลยขอจิ้มนี่กำ ส้าบ่าแตงครับ ทำง่ายง่ายแต่อร่อย วันนี้จะกินมือให้ดู ไม่ต้องตั้งกล้องครับ ผมหัวปลาหยัง นะ ออกหวานครับว่า ครับ ยำหนอเขาครับ กำโตๆไปเลยพอโรงเรียนหิวข้าว กำโตมาก มันเล็กน้อยมันหวาน มาครับ นี่มาสดๆเลย ข้าวเหนียวกับข้าวทอด สุดยอด หิบ จ้ามแต่งกำ ข้าว ทำกินง่ายๆไปบ้านเขานะนี่ น้ำพริกต้มยำกุ้ง มีน้ำพริกแกงไตปลากินกับข้าวสวยร้อนๆแบบในกล่องเขียนไว้เดี๋ยวตอนเย็นครับหาผักมาเยอะๆ จำไปเลย ยำหน่อเขาครับ ใส่น้ำปูนิดหน่อย ครับ ครับ กลมกล่อมหน่อยซับเข้ากันดี ใช่ครับ อันนี้น่ากิน ทำกินง่ายถ้าไปกินอยู่ไร่อยู่สวนอยู่ตรงนะกินกับซาบะเกลือใส่น้ำซาบะแตงใส่น้ำปูนะครับ เน็ต มีปิ้งปลา สะเด็ดปิ้งปลาดุกจะอยู่ตามตรงนะครับ ความสุขของคนบ้านนอกบ้านเฮาแล้วครับ จำไปเลยน้ำนอง น้ำนอง จุ๊บ กับมะลิกไหม้ให้กำ มันเป็นอย่างที่เข้ากันมากเลยครับ สมใจยากครับ กำก่อน มันจะหอมขึ้นจมูก ผักอีตูหรือกลมกอดเนี่ยมันจะเข้ากันดีมากกับหน่อไม้ แกงหน่อไม้ประกอบถึงใส่ผักอีตูนะครับ อันนี้เราไปทำดูนะครับขอแค่มีน้ำปรุเกรดดีๆหน่อยก็ทำ ซาบะแตง จุบ เหมาะเหมาะเหมาะ ใส่ไปเลยครับ ปลาหมึก ไม่ได้ตั้งกล้องมีมือข้างเดียว หมึกทอด ตัวใหญ่มากเลยปลาหมึกครับ จริงๆไปให้ไปสวนมีปลาหมึกสักสองตัวข้าวเหนียวไปให้กับติ๊บก็อิ่มนะครับ หอมดีอร่อยนะ หมูทอด สีสันมันอาจจะสวยงามเพราะมันเป็นน้ำปูสีมันเลยดำครับแต่ว่ารสชาติมัน ครับ กำแล้วข้าวเหนียว สำหรับผมมันก็ ได้ใจเลยครับ หน่อไม้นี่กินโป่งปีโป่งเดือนนะมันกำลังออกหน่อไม้สดๆครับ จัดไปเลย สุดยอดครับ เนื้อพี่น้องเนื้อมากินข้าวด้วยกันครับ ดู ว้าวเยอะแยะ คนเดียวจัดเข้าไปคนเดียว ครึ่งกระติกแล้วครับอร่อยมาก ครับ จัดไปทีหนึ่ง คิดถึงปลาหมอ ปลาหมอย่างเกลือแล้วกับ เอามากินครับ ส้าบะแตงนะสุดยอดเลยครับ ยำหน่อไม้นี่กับมีหมูสามชั้นทอดน้ำปลาเนาะครับก็สุดยอดเหมือนกันครับนี่นะ ครับ ผักบริกไม้เนี่ย มันจะให้ความขมหวาน กินกับยำรอน้ำนอนี่มันเข้ากันสุดยอดเลย ครับ มี FC บอกว่าเกาหลีใต้บริกไม้ผักละร้อย จัดไป ว่าอร่อยครับ ถ้าเขาบอกเอาไปใส่ถุงพลาสติกไว้ก่อนนะมันจะแข็งมันจะมานุ่มนี่มันจะนุ่มครับเนี่ย มันจะนุ่มดีมาก นุ่มแล้วกินง่าย แล้วก็บอก มันนุ่มแล้วมันมาแข็ง มันก็ หวานหวานด้วย ครับ มาเนยมาเนยยำนอเนยยำนอครับ ได้ใจครับ <coughs> ครับก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ยำหน่อไม้ใส่น้ำปูมีโอกาสลองไปทำดูนะครับยำหน่อไม้ใส่น้ำปู มีหมูทอดมีอย่างกับด้วยก็ซึ่งอร่อยครับครับ ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาที่ตามก็ชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวนะครับ อันนี้กินข้าวด้วยกัน เดี๋ยวเด่นจะรีบกินละรีบไปทำงานต่อครับ